ได้ทำ คิว แอนด์ เอ สอบถามไปใน ไอ จี ชื่อจูเนียร์มาได้ยังไง คือทรายยี่ห้อเนี้ยเขาจะมีหลายกลิ่นให้เลือกแล้วมันหอมมาก หอมจนแม่ตองบอกว่าจูมันจะไม่กินเข้าไปใช่ไหม <laughs> น้องจูกินอาหารยี่ห้ออะไรคะ ตัวแน่นมาก มีแต่คนบอกว่าจูอ้วนนะทุกคน <laughs> ตองว่าอันเนี้ยคือ คือตัวสำคัญที่ทำให้จูตัวแน่นนะ ดูนั่งรอ นั่งรอ นั่งรอ ทำมือก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. จี
ทำไมอะลูก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาในบรรยากาศของวันเกิด มีการเป่าโค้งเป่าเค้ก ซึ่งไม่ได้เป่าเค้กจริงๆ เพราะว่าจูไม่ enjoy อะไรใดๆทั้งสิ้น แบบอยู่นิ่งไม่ได้เลย จะต้องแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดเวลา แล้วจูจะเป็นแมวที่ใส่อะไรกับเขาไม่ได้เลยนะ พวกหมวก พวกชุด หรือแบบปลอกคออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ชอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจับให้นางมานั่งนิ่งๆ โดยแต่งตัวจับแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะยากมาก และสำหรับคลิปนี้นะคะ จูก็หนึ่งขวบแล้ว ตองก็เลี้ยงแมวมาเป็นเวลาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้ว ก็ได้ทำ คิว แอนด์ เอ สอบถามไปใน ไอ จี นะคะ ว่ามีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับจูเนียร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาตอบให้ในคลิปนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลย เราจะเลือกตอบมาประมาณห้าข้อนะคะ เป็นคำถามที่ เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆด้วยนะคะคำถามแรกก็คือกำลังคิดไว้ว่าจะเลี้ยงแมวครับแต่ไม่เคยเลี้ยงน้องเลยอยากรู้วิธีเลี้ยงมากๆครับขอบคุณครับ เอ่อจริงๆแล้วอะค่ะวิธีการเลี้ยงแมวมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรตายตัวว่ามันจะเลี้ยงยังไงแต่ว่าก็จะมาให้คำแนะนำแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวอันดับหนึ่งเลยที่เราจะต้องมีก็คือเวลานะคะแล้วก็ความใส่ใจคือเราจะต้องมีความรักเขาจริงๆถึงได้เอาเขามาเลี้ยงไม่ใช่ว่ามองแค่ว่าเขาน่ารักมันไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันอ้อนกันเล่นกันอะไรอย่างเดียวคือเขาจะต้องกินเขาจะต้องเข้าห้องน้ำเขาจะต้องป่วยเขาจะต้องฉีดวัคซีนเขาจะต้องอะไรหลายๆอย่างเราจะต้อง support เขาให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกหลักๆเลยเราจะต้องมีใจที่รักเขาจริงๆแล้วก็มั่นใจจริงๆว่าจะเลี้ยงเขาได้และที่สำคัญก็คือเวลาเพราะว่าจูเนียร์ไม่เคยห่างกันเกินแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยหมายถึงว่าจูจะต้องอยู่กับคนตลอดเวลาไม่อยู่กับตองก็ต้องอยู่กับแม่ตองอะไรเงี้ยไม่เคยปล่อยจูให้อยู่คนเดียวไม่เชิงว่าติดคนแต่แต่คนน่าจะติดแมวมากกว่าเพราะว่าห่วงเขาเวลาที่เราไม่อยู่บ้านแล้วคือปล่อยเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไปไหนก็จะพาน้องไปด้วยถ้าจะเริ่มเลี้ยงจริงๆแล้วซื้อเป็นแมวเด็กมาอย่างเหมือนตองครับประมาณ สองสาม เดือนใช่ไหมคะตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะแบบซนแมวเด็กเนี่ยจะเป็นแมวซนซนมากของเล่นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเล่นแต่พอเริ่มอยู่ไปเรื่อยๆนางจะเริ่มชินกับบ้านเริ่มชินกับคนเริ่มโตเป็นสาวก็จะเริ่มนิ่งขึ้นเขาจะรู้เวลาว่าเขาจะต้องตื่นตอนไหนกินตอนไหนนอนกลางวันตอนไหนกินมื้อเย็นตอนไหนเล่นตอนไหนแล้วก็เข้านอนตอนคืนตอนไหนอะไรเงี้ยเขาจะทำเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเพราะฉะนั้นการเลี้ยงแมวเด็กนะคะก็คือจะต้องใส่ใจมากๆให้เวลากับเขามากๆเป็นช่วงเวลาที่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะคะแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ต้องดูแลให้ดีด้วยคำถามต่อไปนะคะน้องจูมาจากฟาร์มไหนคะ อันนี้คนถามเยอะมากตั้งแต่คลิปก่อนๆที่ได้ลงไปนะคะจริงๆไม่ใช่ถึงกับเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์แมวนะคะคือวิธีการหาแมวของเราคือเข้าไปในกลุ่ม Facebook มันจะมีกลุ่มแมว Scottish Fold อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเลี้ยงแมวทั่วๆไปนี่แหละที่เขาเอามาปล่อยกันในราคาที่เป็น rate ของแมวพันธุ์นี้นะคะเดี๋ยวตอนจะแปะ Facebook ของพี่คนนี้ที่ตองรับมานะคะให้เพราะว่าเขาอะก็มีแมวหลายคอกอยู่เหมือนกันแมวที่นี่ค่อนข้างโอเคนะคะจูมาก็คือไม่ได้แบบป่วยออดออดแอดแอดไม่ได้แบบเป็นโรคอะไรร้ายแรงขนาดนั้นก็คือคุยได้ง่ายๆก็ลองติดต่อสอบถามไปดูว่าเออมีน้องคอกใหม่มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองไปถามดูได้ค่ะทำไมถึงตั้งชื่อน้องว่าจูเนียร์หรอคะ <laughs> ก็คืออย่างที่รู้นะคะตองเป็นแฟนคลับของ ก็อต เซเว่น แล้วก็เป็นเมนน้องจินยองนะคะซึ่งเราอะเวลาที่จะมีชักกี้ หรือรถของเราเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบลูกแม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะตั้งชื่อให้สอดคล้องกับน้องจินยองตลอดเพราะดิฉันก็คือโพแม่นะคะเป็นแม่ของน้องจินยองส่วนชื่อจูเนียร์มาได้ยังไงชื่อในวงการของน้องจินยองเนี่ยก่อนที่จะมาใช้ชื่อตัวเองว่าพักจินยองเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าจูเนียร์นะคะ ตอนนั้นอัลบั้มแรกที่เดบิวต์เลยของจินยองก็คือ เจ เจ Project ในวงก็จะมี สอง คนก็คือ เจ บี กับ เจ อาร์ เจ อาร์ ก็คือน้องจูเนียร์ส่วน เจ บี ก็คือเจบอมนั่นเอง leader ของ ก็อต เซเว่น เพราะฉะนั้นชื่อจูเนียร์ก็เลยเป็นชื่อของน้องจินยองสมัยเดบิวต์แรกๆนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นชื่อของตัวเองก็คือพักจินยองในปัจจุบันค่ะคำถามต่อไปคำถามที่สี่นะคะทรายที่น้องจูใช้เก็บกลิ่นดีไหมช่วยแนะนำยี่ห้อดีๆให้หน่อยได้ไหมคะ คำถามนี้ก็มีคนถามเยอะเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำแล้วก็เรื่องของทรายของจูเนียร์นะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่แรกเลยตองจะใช้ทรายที่เป็นทรายเต้าหู้นะคะ ที่หลายๆคนอาจจะแบบใช้อยู่แล้วก็เคยเห็นมันจะเป็นเหมือนเป็นหลอดๆใช้อยู่ยี่ห้อหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันเกาะตัวเป็นก้อนดี สามารถตักทิ้งได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีกลิ่นให้เลือกเยอะ แต่พอเมื่อประมาณเดือนที่แล้วได้ลองใช้ทรายเต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแบบใหม่ ก็คือทรายเต้าหู้เกล็ด มันก็คือทรายเต้าหู้แต่มันจะมีมีขนาดที่เล็กมากๆนะคะทำให้เวลาที่น้องฉี่ลงไปในทรายเนี่ยเขาเกาะตัวเป็นก้อนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตักไปทิ้งได้ง่ายขึ้น แล้วทรายยี่ห้อเนี่ยที่ต้องใช้ยี่ห้อ Fluffy Friend นะคะ เดี๋ยวนะหยิบให้ดู หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ Fluffy Friend อืม คือทรายยี่ห้อเนี้ยเขาจะมีหลายกลิ่นให้เลือกแล้วมันหอมมาก ตอนนี้ที่ตองลองใช้อยู่ก็คือกลิ่นนมฮอกไกโดก็แบบหอมมากหอมจนแม่ตองบอกว่าจูมันจะไม่กินเข้าไปใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันหอมแบบหอมนมมากๆ แล้วก็อันนี้ที่ถืออยู่จะเป็นกลิ่นของพีชนะคะ กลิ่นพีชจะเป็นสีชมพู แล้วก็มีสีเขียวเป็นกลิ่นชาเขียวก็คือซื้อมาลองหมดเลยสามกลิ่น แล้วถุงนึงเขาเคลมว่าใช้ได้ทั้งหมดสามสิบวันนี่คือหนึ่งเดือนเลยนะคะ แล้วทรายแบบนี้มันจะมีลักษณะเป็นเกล็ดทำให้ใช้กับห้องน้ำอัตโนมัติได้ด้วย ถ้าใครไม่ได้ใช้ห้องน้ำอัตโนมัติแบบตองก็สามารถตักแล้วก็ทิ้งชักโครกได้เลย มันจะละลายกับน้ำได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวตองจะแปะช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ไว้ที่ description box ด้านล่าง ใครสนใจก็ตามไปดูได้ในทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็สั่งซื้อมาลองใช้กันได้ อันนี้มันดีแล้วมันหอมมากจริงๆ มาถึงคำถามสุดท้ายนะคะ น้องจูกินอาหารยี่ห้ออะไรคะ ตัวแน่นมาก มีแต่คนบอกว่าจูอ้วนนะทุกคน <laughs> จูอ้วนไหม จูน่าจะหนักประมาณสี่ สี่ถึงห้าโลนะ ใครเจอจูก็บอกว่าจูอ้วน แต่แต่สายตาเราเรามองเขาทุกวันเราก็ว่าตัวมันก็แน่นๆเป็นปกติอยู่แล้วนะ อ่ะสำหรับอาหารที่จูกินนะคะ ปกติแล้วเนี่ยจูจะกินเป็นอาหารเปียกยี่ห้อเนโกะ ที่หาซื้อได้ตามตามท้องตลาดทั่วไปร้านขายอาหารสัตว์ในห้างบิ๊กซีเซ็นทรัลอะไรมีขายหมดนะคะ สูตรที่แบบเหมาะกับจูที่สุดแล้วจูกินประจำตอนเด็กๆก็คือสูตรนี้นะคะ เป็นเนโกะทูน่ามูสผสมแซลมอน แล้วพอหลังๆเนี่ยจูเริ่มโตขึ้นสักหกเดือนเจ็ดเดือนเราก็รู้สึกว่าเออเราจะต้องปรับอาหารให้ให้เป็นแนวโตขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับแมวที่หกเดือนขึ้นไปเป็นรสปลาทูน่าก็คือเน้นไปที่ปลา ก็จะมี texture ที่เป็นเนื้อชิ้นของปลามากขึ้น เวลาปรับอาหารตอนนี้ก็คือจะให้ผสมกันระหว่างตัวแมวเด็กกับแมวโตหกเดือนอันนี้นะคะ อย่างละครึ่งครึ่งค่อยๆผสมให้เขาเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปนะคะ จะได้มีสารอาหารที่ครบถ้วนเหมาะกับวัยของเขาที่โตขึ้น แล้วก็นอกจากอาหารเปียกที่สำคัญเลยก็คืออาหารเม็ดที่จูกิน ตองว่าอันนี้คือ คือตัวสำคัญที่ทำให้จูตัวแน่นนะ เป็นยี่ห้อ Solid Gold อันนี้ Grain Free Ultra Free เป็น Holic Holistic Food คือถ้าใครได้ศึกษาเกี่ยวกับอาหารของอาหารเม็ดของแมวมันจะมีหลายเกรดใช่ไหมคะ เกรดพรีเมียม เกรดซูเปอร์พรีเมียม เกรด holistic คือแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้กินเป็นยี่ห้อนี้สีนี้นะคะ ตัวแน่นแล้วก็อ้วนขึ้นทุกวัน หาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่าร้านขายอาหารสัตว์ทั่วๆไปนะคะ ตาม Shopee มันก็จะมีเป็นแบ่งขายด้วยแบบหนึ่งกิโลครึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถุงเนี้ยเป็นถุงที่ขนาด หนึ่งจุดสามหก กิโลกรัม ต้องซื้อมาในราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้ตาม Shopee ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากซื้อแบบกลัวของปลอมอะไรเงี้ยตองจะแปะร้านที่ตองสั่งมาให้ที่ด้านล่างนะคะ ว่าซื้อมาจากร้านไหน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คิว แอนด์ เอ ของจูเนียร์วันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยหยิบคำถามนั้นคำถามนี้นิดๆหน่อยๆมาตอบกันนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับน้องแมว สามารถคอมเมนต์ถามได้ตองจะพยายามเข้าไปตอบให้นะคะ เอาเท่าที่เท่าที่ตองรู้แล้วก็เท่าที่ประสบการณ์ที่ตองเคยพบเจอมานะคะ แมวแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็การเลี้ยงดูของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกัน อย่างของจูเนี่ย จูจะค่อนข้างเป็นแมวที่แบบคุณหนูมากๆ แบบกินข้าวก็ต้องป้อน เข้าห้องน้ำก็ต้องเช็ดก้นตลอดนะคะ ก็คือเลี้ยงเหมือนเหมือนลูกเราจริงๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้ว ขออนุญาตพาน้องจูไปฉลองวันเกิดต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และจะทำคอนเทนต์ของจูเนียร์มาให้ดูบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องจูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบกันไหมลูก enjoy ไหมลูกอืมอืม enjoy ไหมลูกอืม อืม อืมอืม อืม